ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ EasyAstro กลับมาพบกับท่านผู้ติดตามอีกแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะทำคอนเทนต์โหราศาสตร์ง่ายๆ ให้คุณฟังนะคะ ตอนนี้ถึง EP 15 แล้วค่ะ อย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าดิฉันจะมาเล่าว่าอดีต ปัจจุบัน อนาคตล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเดียวกัน นี่คืออะไรนะคะ ท่านที่ได้เรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียน คุณจะเห็นได้เลยว่า วลีที่ว่าอดีต ปัจจุบัน อนาคตล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเดียวกันนี้ ถือว่าเป็นปรัชญามูลฐานในการศึกษาโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ แล้วก็เป็นบทแรกๆด้วยค่ะ ซึ่งตอนแรกดิฉันเรียนดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีแต่จำเอาว่าอ๋อ3อย่างนี้มันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็พยายามศึกษาหาความรู้ ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเพิ่มเติมรวมถึงประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ ก็เลยจะมานำมาเล่าให้ท่านที่ติดตาม EasyAstro เข้าใจอย่างง่ายๆนะคะ ดังจะเห็นได้ว่าที่บอกไปแล้ววลีที่ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเดียวกันนะคะ ในวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียน คำว่าอดีตปัจจุบันอนาคตเราเป็นการอ้างอิงกับช่วงเวลานะคะ เราเอาเวลาบนโลกของเราเนี่ยค่ะ แบ่งออกเป็น3ช่วงใหญ่ๆ ก็คือช่วงอดีตช่วงปัจจุบันและช่วงอนาคต เราจะเห็นได้ว่าการดำเนินชีวิตของเราส่วนใหญ่ กับคนทุกคนเลยนะคะว่าเรามักจะ มองอดีตที่ผ่านมา แล้วเราก็จะพุ่งไปสู่ปัจจุบันที่เราต้องการ แต่ ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่าให้เราอยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการหล่อหลอมพฤติกรรมของเราตั้งแต่วัยเด็กที่เราเติบโตมาในครอบครัวนะคะ ทั้งพฤติกรรม ความคิด ความเชื่อ ถูกหล่อหลอมผ่านครอบครัวด้วยการเลี้ยงดู และขนบธรรมเนียมประเพณีตามชุมชนหรือท้องถิ่นหรือประเทศที่เราอาศัย พอเราโตขึ้นมานะคะ เราจะเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง เราก็จะกำหนดชะตาชีวิตหรือเส้นทางชีวิตของเราด้วยตัวเอง อันมาจาก ความคิดและก็ความเชื่อต่างๆที่เราถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่ในวัยเด็กไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามบางคนก็จะบอกว่าเขามีความคิดแบบนี้เขาคิดของเขาเองเขาเป็นตัวของเขาเองความจริงไม่ใช่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ถูกหล่อหลอมมานะคะท่านที่พยากรณ์ดวงชะตากำเนิดท่านจะเห็นได้เลยว่าในกฎทองคำของการพยากรณ์ดวงชะตากำเนิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกบรรจุไว้ในดวงชะตากำเนิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุครอบครัวซึ่งเป็นเรือนชะตาที่4หรือว่าเรื่องของพ่อเรื่องของแม่ก็จะอยู่ในเรื่องของเรือนชะตาเรื่องของการศึกษา เรือนที่3การศึกษาเบื้องต้นเรือนที่9การศึกษาระดับสูงหรือแม้แต่เรือนของพี่น้องเรือนชะตาที่3สหัชชะเห็นไหมคะทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกันหรือแม้แต่เรือนที่1ที่เป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าลัคนาก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมใกล้ชิดของเจ้าชะตานอกจากนี้ราหูยังหมายถึงเรื่องที่เจ้าชะตาผูกพันเห็นหรือยังคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่หล่อหลอม ให้เป็นชะตาชีวิตของเราซึ่งเราสามารถพิจารณาได้จากการตรวจดวงชะตานะคะทีนี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้ทุกอย่างจึงหล่อหลอมขึ้นมาเป็นดวงชะตา ของเราอันเป็นผลมาจากอดีตปัจจุบันและอนาคตซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเดียวกัน คราวนี้เราจะขออธิบาย เพิ่มเติมอีกว่า ปัจจุบันจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงอดีตกับอนาคตเราจะเห็นได้ว่าอดีตเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว หลายคนก็เอาประสบการณ์ในอดีต มาเป็นประสบการณ์แล้วเราก็มองไปที่อนาคตดังจะเห็นได้ว่าวิชาโหราศาสตร์นั้นเราสามารถผูกดวงชะตา แล้วเราก็ไล่เหตุการณ์เนื่องจากว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำได้ใช่ไหมคะ เราดูดวงเราเรายกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราอายุ 30 ปี เราสามารถตรวจดวงชะตาเราในวัยอดีตได้เราก็ย้อนภาพดาวไปในช่วงอายุต่างๆถูกไหมคะแต่เราจะย้อนเนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องราวสำคัญจริงๆที่เราจะย้อนไล่ไปดูเช่นบางคนอาจจะ จบการศึกษาในวัยนี้วัยนี้เราก็ย้อนดูเหตุการณ์ได้เพราะเรามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราสามารถย้อนเวลาในอดีตกลับไปเพื่อพิจารณาดวงชะตาได้หรือแม้แต่เราจะพยากรณ์อนาคตก็ ผูกดวงอนาคตไป นะคะเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์มีทั้งดวงจรปัจจุบันดวงดาวจรปัจจุบันแล้วก็ดวงจรอายุไขอย่างนี้เป็นต้นเพื่อที่เราจะทายดวงชะตาอดีตแล้วก็อนาคตได้นะคะทีนี้ตรงนี้ล่ะค่ะที่อดีตปัจจุบันอนาคตที่เราหล่อหลอมมาเป็นดวงชะตาของแต่ละคนยังสามารถนำแนวคิดตรงนี้มาพยากรณ์ดวงชะตาได้เนื่องจากว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์รองรับในส่วนตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้อดีตอย่างที่บอกเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ประสบการณ์ต่างๆที่เราควรจะเรียนรู้ไว้แล้วก็แก้ไข ซึ่งการดูดวงในอดีตนั้นเป็นเรื่องที่จะนำมาประกอบกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่จะดูดวงโดยที่บอกแนวโน้มเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่านะคะ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ผลของปัจจุบันของเราส่งผลดีต่ออนาคตนะคะ เพราะว่าอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ถ้าเราสร้างเหตุดีของวันนี้ อนาคตก็มีแนวโน้มที่จะดี ถึงแม้ว่า ไม่ดี แต่เมื่อเหตุการณ์หรือชะตากรรมส่งผลให้คุณเลวร้ายตามเหตุและปัจจัยนั้น อย่างน้อยคุณก็จะมีสติในการตั้งรับ นี่แหละค่ะ คือวิชาโหราศาสตร์ที่จะบอกแนวโน้มการพยากรณ์ดวงชะตาของคุณที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเรามีการศึกษา เหตุการณ์ต่างๆในอดีตโดยเฉพาะ ผ่านวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เป็นการศึกษาอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของอดีต ทีนี้ปัจจุบันจะเห็นได้ว่า เท่าที่ดิฉันศึกษาข้อมูลหรือความรู้เท่าที่เรามีนะคะ เราไม่มีการศึกษาวิชาปัจจุบัน แต่อย่าลืมนะคะว่าหลักคิดทางด้านพุทธศาสนาสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ ทีนี้แต่เรามีวิชาอนาคตศาสตร์ นะคะ ที่ฝรั่งหรือชาวต่างชาติเรียกว่าวิชา Futurology นะคะ หรือว่า Future Study หรือแม้แต่การทำวิจัยที่เรียกว่า Future Research ล้วนแล้วแต่มองไปที่อนาคต บางครั้งก็จะมีบทคำศัพท์ว่าวิชาอนาคต ดิฉันจะ แยกให้ฟังว่าวิชาโหราศาสตร์ไม่ใช่เป็นวิชาอนาคตศาสตร์นะคะ วิชาโหราศาสตร์คือวิชาโหราศาสตร์หรือว่า astrology เพราะว่าเรามีหลักการมีทฤษฎีที่รองรับวิชาโหราศาสตร์ เพียงแต่ว่าการพยากรณ์ในการใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ เป็นการพยากรณ์แนวโน้มของการเกิดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ดิฉันใช้คำว่าแนวโน้มหรือเทรนด์ต่อการเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อาจารย์จรัญ พิกุลท่านยังเคยบอกว่า บางสิ่งบางอย่างในวิชาโหราศาสตร์ยังมีค่าที่เรียกว่า unknown หรือว่า unknown factor ที่เรายังไม่รู้อาจจะเป็นเหตุนำพาให้ เรา ไม่สามารถอ่านหรือว่าพยากรณ์เหตุการณ์บางอย่างในอนาคตได้ ที่เป็นผลมาจาก unknown factor นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้วลีที่ว่าอดีต ปัจจุบัน อนาคตล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเดียวกัน จะทำให้ท่านได้คตินะคะในการทำชะตาชีวิตให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อผลของอดีตจะส่งผลต่อปัจจุบัน และก็ส่งผลที่ดีในอนาคตนะคะ วันนี้เป็นเหตุ พรุ่งนี้เป็นผลนะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เลือกเมนูกระดิ่งเพื่อจะไม่ลืมในการแจ้งเตือนคลิปดีๆ ที่เราจะ จัดหาแล้วก็เป็นสาระความรู้ของวิชาโหราศาสตร์ สวัสดีค่ะ